เป็นรายที่น่าสนใจจังเลยมาดูกันว่าในนั้นมีอะไรกันบ้างงั้นก็ไปดูกันเลยโอเคใช่แน่นอนเข้าไปกันเลย <c oughs> ที่นี่ดูน่าสนุกจังเลยทั้งน่าสนใจและน่ามหาัศจรรย์ What โอ้นี่มันคืออะไรกันเนี่ยหนังสือเว้นมันงั้นเหรองั้นไปกันเลย <c oughs> ไม่นะน่ากลัวใ <c oughs> ช่จะจะปิดมันเอาไปเลย oh. โอ้ยอะไรกันเนี่ย โอ้นั่นคืออะไรอะตู้เซฟนั่นเหรอน่าสนใจจังงั้นจะเปิดนะโอ้เกิดอะไรขึ้นเดีอ่ฉันนอนหลับไปเหรอไม่อย่าเปิดตู้เซฟนั่นนะโอ้ดูเหมือนว่าเขาจะไปที่อื่นแล้วละ่ะฉันเสียใจด้วยลูกค้าของฉันหายไปโอ,โอ้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยไม่รู้สิแต่ว่าตู้เซฟพวกนี้น่าสนใจจังฉันจะเปิดก่อนนะมันคืออะไรนะ โอ๊ยนะ่าขหยิียงมันถือหอมแดงอะฉันไม่อยากกินกินเลยกินกินไม่ถ้าอย่างนั้นก็ก็ต้องทำสินนะไม่มีทางเลือกแล้วก็ได้โอ๊ยรสชาติแย่มากเลยเธอโชคไม่ดีเท่าไรแต่เราโชคดีเราไม่ได้มันนะฉันจะร้องไห้แล้วล่ะเนี่ยดูเมคอัพของฉันสิมันไหลออมันเลยแอแหตาเธอแล้วใช่แล้วงั้นก็มันดูกัน โอ้ใช่แล้วนี่สิโชคดีจริงๆเลยวิเศษมากฉันได้ทวิกเซนอร่อยฉันจะเอากระดาษห่อออกแล้วกินมันอย่างมีความสุขเลยฉันจะกินแห่งหนึ่งก่อนแต่ฉันบ้าสิไม่เธอก็กินห่อหอมไปสิฉันไม่แบ่งเธอด้วยนะฉันจะกินมันเองงั้นก็มาดนกันว่าในตู้เซฟฉันมีอะไรโอ้วันบุปกรที่น่าสนใจจังเลยมันคือปืนอะไรสักอย่างนะมันบอกว่าคูณสองอ่ะงั้นก็มาลองกันเลยโอ้กอะไรขึ้นเนี้ย มันบินไปท่วเลยกัอะไรขึ้นเนี้ยพอหอมว่าฉันเป่กไปสองชิ้นโอ้มันเกิดขึ้นได้ยังไงไม่นะแอนนี่ทำไมทำอย่างนี้ล่ะอุ๊บส์โอ้ฉันขอโทษนะฉันไม่ใช้ดีกว่าส่วนฉันมีไอเดีๆดีแล้วล่ะช็อกโกแลตหนึ่งแท่งก็ดีนะแต่ว่าทำเป็นภูเขาได้ดีกว่าอีกนะเอาเป็นเลยเยอะๆนี่แหละที่ฉันต้องการฉันจะกินให้หมดเลยฉันรักทวิกซ์มากเลยอร่อยเหลือเชื่อเลยฉันจะกินให้หมดไม่เหลืออะไรเลย แล้วฉันทําไรดีเนี่ยอ๋อฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะฉันจะกดปุ่มแล้วก็แบบนี้มือย่าอยันนะเดี๋ยวสี่มันได้ผลตอนนี้ฉันยกส่วนออกมาแล้วแล้วก็สองสาวจะกินหัวหอมของฉันเอาไปเลยมันยอดเยี่ยมมากเลยอะไรนะฉันกินหัวหอมเหรอฉันด้วยเหรอใช่ใช่<ๆ>กินเลยสาวสาวใช่แล้ว ขยิบขยแย่มากฉันกินต่อไม่ไหวแล้วฉันไม่อยากกินมันเลยเฮ้ถ้าฉันเปิดตู้แซฟก่อนนะฉันอยากรู้มันคืออะไรนะโอ้มาร์ชเมลลาแสนหวานใช่นี่แหละที่ฉันอยากกินฉันชอบได้จริงๆเลยโอ้แบ่งฉันซิเธออยากกินงั้นเหรอมไม่ไม่แน่นอนฉันอยากกินทั้งห่อเลยอร่อยมากวิเศษจริงๆ โอ้เซิงจางเธอไม่แบ่งฉันงั้นฉันจะกินของฉันก็ได้มาดูกันคืออะไรโอ้นี่มันคือเครื่องดื่มรสเผ็ดจริงๆไม่อยากจะเชื่อเลยกินให้หมดเลยเท็ด็นได้ฉันเข้มแข็งจะลองดูนี่มันน่ากลัวดูเผ็ดมากๆเลยอ๋อไม่นะปากฉันจะไหม้แล้วนี่มันสันร้ายฉันๆเลยโอ้ฉันรู้แล้วว่าทำอะไรได้แบบนี้นะาต้อกินมาร์ชเมลโล่ปิ้ง เสียบลงไปในไม้แล้วก็มาปิ้งกันเลยออใช่กับนีอร่อยขึ้นเป็นสิบเท่าเลยล่ะอใช่มาร์ชเมลโล่แบบนี้เหมือนอยู่รอบกองไฟเลยอร่อยจังฉันอยากกินอีกอันนึงนี่มันสนุกมากเลยล่ะส่วนฉันน่าสนใจจังว่มันคืออะไรนะอ๋อหมวกนั่นเหรอแล้วฉันต้องทำอะไรล่ะไฟไหม้หนักมากน่าสงสารแทบจงเลยทำยังไงดีนะมาดูกันว่าฉันมารไรได้บ้าง อะไรอยู่ในหมวกไม่มีเลยเหรอจริงจริง,รงแต่มูฉันเปียกหมดแล้วไม่ไรแน่แน่โอไม่น oh ะเปียกหมดเลยแย่ yeah, จังตอนนี้ฉันเจอเป็นหมาน้อยเลย <Real? S 1> แต่บางทีฉันจะช่วยผู้หญิงฉันได้นะนี่เดิมน้ำได้ไหมมันช่วยเธอได้นะแบบนี้แหละฉันช่วยจุดไฟได้แล้วโอ้ oh, ขอบคุณนะดีมากเลย <Hey. S 1> นี่ส่วนฉันถูกทิ้งไว้ในมาร์ชมัโลบิ่งอ่ะ ครั้งนี้ฉันขอปิดก่อนนะโอ้ว้าวไอศครีมคอนแสนอร่อยดูน่ากินมากเลยดูสิสีสันสดใสมากขอกินสีฟ้าก่อนใช่รสชาติสุดยอดไปเลย oh, <man. S 1> เท็ดเธออยากกินบ้างไหมส่วนฉันไม่เสียเวลาอ้อนวอนหรอกดูสิฉันมีอะไรที่ดีกว่านะเอ้ยไม่จริงนะมันคืออาหารแมวอะโอ้มันน่าขยอแขยงเอานี่เอาช้อนไปสิ ขอบคุณนะแล้วไงต่อฉันต้องกินอาหารแมวน่าขยัแยงจริงๆรหรอโอ้ฉันทนไม่ได้อ่ะอาหารมแมวเต็มช้อนเลยแล้วมันก็น่าขยันแยงฉันกินไม่ลงอ่ะปวยต้เสพขวดเธอดีกว่าเทสเปิดเลยได้เลยฉันจะเปิดดูมันคืออะไรเนี่ยปากกาสามไม่เต็มงั้นเหรอน่าสนใจจังมันเขียนว่ามายากลด้วยงั้นหมายความว่านี่มันคือปากกาเวทมนต์สินนะมันทำอะไรได้นะโอ้ ไอศครีมฉันอยากกินมันมากๆากฉันเลยวาดมันออกมาให้เหมือนของแนนซี่เลยแบบนี้แหละใช่เลยเหมือนมากดูสิดูแนนซี่เธอกินตลกไม่แบ่งใครเลยช่างเธอมากินของลันดูกะโอ้ใช่มันกลายเป็นไอศครีมของจริงไปเลยนี่คือปากกาวิเศษสินนะฉันกินอย่างมีความสุขเลยโอ้เปนเจ๋งมากเลยนั้นเขายืมไหนนะฉันจะวาดแน่นอนดูนะ้ำคืออะไรมันคือแมวยังไงละ่ะ ทำไมแมวนั่นเหรอเพราะว่าเคยจะกินอาหารแมวได้แหละถ้าไม่ช่นแมวดูนะน่ารักสุดๆเลยเอาล่ะเห็นไหมฉันทำได้แมวที่ฉันละบายสีออกมาเป็นแมวจริงๆแล้วล่ะเจ๋งมากเลยทัชฉลาดมากขอบคุณนะสงสัยจะมันคืออะไรนี่สาวๆฉันขอเปิดตู้เซฟก่อนนะ <Okay. S 1> ฉันจะเป็นคนแรกเห็นได้ฉันไม่ขออร่อยอยู่ในนี้ hey, <man. S 1> โอ้ใช่เลยล่ะมันเคอยอเยลลี่ลูกตานี่มันสำหรับฉันเท่านั้นนะ หันหน้านี้ไปเลยอย่าแม้แต่จะมองไม่มีใครได้สักชิ้นแน่นอนเออแต่แท่งนี้จะทำยังไงล่ะ oh, <man. S 1> ฉันใช้ตะเกียบไม่เป็นเลยนะสิ oh. ก็ได้แต่ฉันจะลองดูแบบนี้ค่อยๆค่อยๆอ,อ,อีกนิดเดียว <Yeah. S 1> โอ้เกือบได้แล้วไม่ฉันทำไม่ได้อะงั้นฉันช่วยเองนะ oh. โออเธอเนี่ยใจดีจริงๆเลยใช่แน่นอนฉันรักเธอใช่ป้าอย่ลี่ให้ฉันหน่อยนะ มันเยี่ยมมากหวานและอร่อยยิ่งขึ้นไปอีกละ <love> ใช่รูปฉันด้วยเจ้าหญิงของฉันนี่เทสตื่นได้แล้วกำลังทำอะไรนะดูเหมือนว่าเราจะเปิดเผยความรับของเทสแล้วล่ะเอาเตี๋ยบของเธอไปได้แล้วมันดีีกว่าว่าฉันจะได้อะไรโอ้ไม่นะมันคือมแมลงสาบที่น่ากลัวฉันจะเสียสติไปแล้วแนนซี่ลุกขึ้นมาสิฉันจะช่วยเธอเองยังไงเธอก็ต้องกินนะ แต่พวกมาสกปรกและน่งเกียกขยะบางทีเนี่ยจ,จะช่วยได้เนอะแ oh, <man. S 1> น่นอนไม่ไปไม่ได้ที่จะช่วยได้ฉันต้องกินมันแล้วสับจริง oh. ๆเหรอไม่อยากเชื่อว่าฉันจะกินมันจริงๆนะฉันจะอ้วกแล้วอเป็นอาหารที่แย่ที่สุดจริงๆด้วย oh, <man. S 1> นี่มันฝันร้ายฉันๆ oh, <man. S 1> เลยรีบเปิดตู้เซฟขอเธอได้แล้วแอนนี่ฉันจะเปิดมันเดี๋ยวนี้แหละเอาเลยโอ๊ยล้กำลังไปไหนเนี่ยลูกค้าที่น่ารักของฉัน เขายังไม่ได้ซื้ออะไรเลยแล้วทำไมเซฟถึงเรื่องแสงเนี่ยออเรากลับมาแล้วล่ะฉันดีใจที่เจอพวกเธอนะดีใจให้กลับมานะขอบคุณมากนะร้านค้าของเธอดีมากแต่ว่าเราจะไม่กลับมาอีกแล้วล่ะบายบายทุกคนฉันจะปิดตู้เซฟนั่นดีกว่าจะได้ไม่มีใครเข้าไปอีกไงอรุณสวัสดิ์สาวแต่ว่าเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยวะมันมีแม่กุญแจเจ็ดอันน่ะ แล้วนั่นอะไรอีกมันคือเชือกที่เอาไว้ดึงันถานท้างบนดูเหมือนว่าเราต้องดึงเชือกกันแล้วนะก็แอนมนล้องกันเธอว้าวมันคือถังที่เต็มไปด้วยลูกกวาดสกีเทอว้าวแอนน่าจะไม่ได้คาดว่ามันจะเป็นของอะไรอยู่ในนั้นมันกำลังตกมาเป็นฝนลูกกวาดเลยอร่อยจังแนนซี่ตาเธอแล้วล่ะหวังมันเป็นอะไรที่เจ๋งเหมือนกันนะอ้ดูเหมือนจะเป็นถางที่เต็มไปด้วยสีเหลืองล่ะ ยากสุดๆเลยนานซี่ <laughs> เธอโอเคไหมว้ Whoa, มันคืออะไรอะดูเหมือนจะเป็นคุญแจเยี yeah. <Sweet. S 1> ่ยมมันก็มาดูกันมันเป็นของกันจะอันไหน <laughs> มาดูกันเลยมันได้ผลว้า <laughs> แล้วน,นั่นอะไรอะ <laughs> ดูเหมือนจะเป็นกล่องขนาดใหญ่ส,วสววาวๆพวกเธอต้องตกลอกันนะว่าใครจะเป็นคนล้วงงไปข้างในกล่อง <laughs> เอาละ <laughs> มาดูกัน เอาไม่จริงข้างในมันเต็มไปด้วยมแมลงสาบแต่เยอะแยะไปมะพวกเขายังไม่รู้เลยเอาแมลงสาบแต่ขึ้านมามันมือถือแล้วแล้วเข้าแองเธอทำได้เธอหยิบกา๊าออกมาที่มีรหัสด้วยแล้วก็มีมแมลงสาบด้วยเอาไม่นะน่าเกลียดน่ากลัวที่สุดสาวๆทำไม่เป็นไรนะใช่แล้วแต่เหม,มือนว่าแมลงสาบไป,ปแล้วล่ะมาดูกันรหัสน่าจะเป็นของกุญแจอันนี้นะ <Yes. c oughs> แบบนั้นแหละ เก่งมากสุดสาวว้าวดูเหมือนชลเลนรอบต่อไปอยู่นี่แล้วอะดูเหมือนว่าสุดสาวของเราต้องดื่มน้ำไปสนับสอนแก้วนี้มีแก้วที่พิเศษสุดๆอยู่แล้วก็อีกอันตรงกันข้ามใช่แล้วมันแย่น้ำมันน้ำมอคคอลี oh. แต่อย่างน้อยก็ดีกับต่วสุขภาพนะแล้วเท่านั้นสิว้าวนั่นมันเป็นน้ำน้ำสตรอเบอร์รี่ใสไอศกรีมด้วยแดนซี่กินให้หมดอย่างแล้วเลย oh. แต่มันไม่คุ้จแจนซสิ ดังนั้นคุณแจต้องอยู่ในแก้วของแอนแน่นอนเสียใจด้วยนะแอนแต่เธอต้องทำมันยิ่งเดินเท่าไรเธอก็ยิ่งจบมันเร็วขึ้นแล้วเข้าอีกนิดเดียวแล้วอีกนิดดูเหมือนไม่อะไรติดคอนะใช่แล้วมันคุณแจเก่งมากแอนตอนนี้สาวๆก็ได้แขกกุญแจีกอันแล้วเยี่ยมอ๋อดูเหมือนว่าชาเลนจ์ใหม่มาไม่ทันตั้งตัวเลยระวังด้วยนะแอนทํามองแฝงอย่างนั้นไม่ได้นะงานล่ามีอะไรล่ะ ู้เซฟสามอันเหรอสาวๆต้องเปิดดูว่าข้างในคืออะไรว้าวแอนได้มาฟินสันอร่อยด้วยเอากระดาษออกไปก่อนเลยมันไม่ประโยชน์แล้วล่ะ <Nice. S 1> โอ้น่าอร่อยจังเลยแอนโชคดีมากง oh. ั้นตอนนี้ก็มาดูว่าแอนซื้จะโชคดีบ้างไหม hmm. ฮะแล้วของประหลาดนั่นคืออะไร <Wow. S 1> โอเคยังเหลือตัวเซฟอีกอันหนึ่งนะงั้นก็ต้องเปิดมันเหมือนกัน <Okay. S 1> มันคือ blue c ใช่แล้วกินมันเหม็นมากๆเลยล่ะโดยเฉพาะอันนี้เออดูเหมือนว่าเธอเพิ่งปลยใช้งานเป็นวิเศษนะมันเปลี่ยนชีสเหม็นๆให้เป็นเค้กสีหลงเลยว้าวเค้กดูน่ากินมากเลยและใช่แนนซี่ไม่อยากแบ่งใครแน่นอนเออเป็นอะไรไปเหรอเออใช่มันคือกุญแจอันไงล่ะเย้ <Yeah! S 2> และฉันเล่นต่อไปไม่เอาแนะแอนไม่ต้องกลัว แสงไฟฉันหายไปแล้วล่ะนี่แล้วอะไรอยู่ในกล่องล่ะอ้อดูเหมือนว่าหนูเล็กน้อยกำลังรอสาวอยู่สำหรับบางคนเจ้าหนูพวกนี้มันน่ารักที่สุดในโลกแต่สำหรับบางคนก็กลัวเสียงกว่าอะไรดีงั้นก็นันสิระวังด้วยนะพวกมันกัดได้ด้วยนะโอาไม่นะนั่นไม่ใช่กุญแจสักหน่อย แนนซี่กลัวเจ้าหนูพวกนี้จะจัดเลยแต่แอนรู้สึกว่ามันน่ารักมากท่าทีนันแนนซี่แต่เธอกลัวเกินเหตุแล้วล่ะเธอต้องใช้การ์ดนั่นนะแค่นี้เองเก่งมากเธอทำได้ดีแต่นี้ไม่ใช่ัุสุดท้ายนะแล้วอะไรกำลังรอพวกเธออยู่ล่ะมันดูกัน แล้วก็มันได้ผลยินดีได้ไสุดสาว <c oughs> แล้วก็หลอดอีกแล้ว <c oughs> แล้วก็เครื่องดื่มอีกด้วยดูเหมือนว่าแอนอยากจะเริ่มก่อนละใช่เลยมันอร่อยมาก <c oughs> แน่นอนเพราะมันคือน้ำโคและแอนก็ดื่มแก้วของเธออย่างรวดแล้วเลยแต่ <c oughs> คุณแจอยู่ที่ไหนละ่ะ <c oughs> มันอยู่ในเครื่องดื่มของนนนซี่หรือเปล่านะนั่นก็นนนซี่ถึงเวลาลองแล้วละ่ะเออนี่มันนาำตะตีนไก่เหรอแย่ที่สุดเลย โอ้ใช่สิแนนซี่เธอยังมีปุ่นวิเศษอยูน่นะิดนะว้าวมันได้ผลอีกครั้งแล้วน้ำชนโอ,อของแนนซี่เป,เป็นน้ำปั่นจากสตาร์บัคแลวล่ะมันเป็นความคิดที่จฉลิยะมากเลยแนนซี่น้ำแบบนี้มันดื่มง่ายกว่าเยอะเลยใช่ไหมดังนั้นสาวๆยะได้กุญแจเร็วขึ้นเร็วข้ากุญแจเร็วข้ามาเปิดที่หกเลย <Yes. S 1> นี่ก็คืออันที่หกแล้วว้าวนั่นก็หมายความว่าเหลือแค่อันเดียวแล้วสินะอันที่เจ็ด ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะรู้ว่าอะไรรอศึกษาอยู่ใน l ชเล g นนี้ <Yes. S 1> ว้าวเดีเหมือนจะมีประตูนะนันซี่ตัดสนใจเปิดก่อนโอ้ oh. <Yes. S 1> นันซี่มีหน้ารีบเปิดก่อนเลยตอนนี้ถ้ามีสเปรย์ไปใหม่เต็มหน้าเลยละ่ะลิบปิดแล้วเขา้ามาต่อกันเลย <Okay. S 1> แอนตาเธอแล้ว <gasps> ก,ลกล้าๆหน่อยโอ้ไม่นะ น่าแอนแต่ไปด้วยสีตั้งแต่หัวตลอดเท้าเลยและไอ้ครั้งยังไม่มีคุณแจไม่ต้องห่วงนะแอนนี่เลยประตูครั้งนี้สาวสาเปิดพร้อมกันละกัน <S 2> <S 2> ใช่แล้วคุณแจอยู่นี่เยี่ยมสามคัคเคคือพลังเร็วเข้าเราต้องรีบไปเปิดที่ล็อกสุดท้ายนะก <Yes. S 1> ำลังจะเปิดออกแล้วว้าวมันเปิดออกแล้วสวยสุดภาพ